ดาวเคราะห์นอกระบบดวงใหม่ที่กำลังเผาผลาญกลืนกินสิ่งล้อมรอบอย่างรวดเร็วกำลังเป็นหัวข้อสนทนาที่น่าสนใจในวงการดาราศาสตร์ ดาวเคราะห์นี้มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดีหลายเท่าและอยู่ห่างจากโลกถึง หกร้อยยี่สิบ ปีแสง แต่ที่น่าตกใจกว่านั้น คืออัตราเติบโตของมันกลืนกินวัตถุอยู่ล้อมรอบกับอัตรา หกพัน ล้านตันต่อวินาที จริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจและน่าสนใจมากๆ นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบดาวเคราะห์นี้เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน และให้ชื่อว่า Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ถึง เจ็ดหกสองหก อยู่ในกลุ่มดาวคามิเลนในซีกโลกใต้ มันมีมวลขนาดใหญ่มากกว่าดาวพฤหัสบดี ห้าถึงสิบ เท่า และกำลังสะสมสารจากการดูดมวลสารที่อยู่รอบๆอย่างก๊าซและฝุ่น วิกเตอร์ อันเมนรอส อาบัตนักดาราศาสตร์จากหอดูดาวปาแลโมในอิตาลีกล่าวว่า นักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์นี้เป็นครั้งแรก และมันเป็นดาวเคราะห์ที่เร่งกลืนกินสิ่งล้อมรอบตัวมันเองอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไม่เห็นในดาวเคราะห์ทั่วไป มันก่อตัวขึ้นรอบๆดาวฤกษ์แม่เหมือนกับดาวเคราะห์ทั่วไป แต่จึงถูกเหวี่ยงออกมาหรือก่อตัวขึ้นเดี่ยว จากกลุ่มก๊าซที่สลายเหมือนดาวฤกษ์ แต่ที่น่าสนใจอีกคือดาวเคราะห์นี้กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่พบเฉพาะในดาวฤกษ์อายุน้อยเท่านั้น ซึ่งบ่งชี้ว่ามันมีกำเนิดคล้ายดาวฤกษ์นักวิจัยยังพบว่ามันกำลังดูดกลืนพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นประจำ และนี่คือส่วนที่น่าตกใจที่สุด ดาวเคราะห์นี้กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดในช่วงเวลาที่สั้นๆ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยพบเห็นในการสังเกตการณ์ก่อนหน้านี้ มันเป็นดาวเคราะห์ที่เร่งกลืนกินสิ่งล้อมรอบตัวมันเองอย่างรวดเร็ว ทำให้พื้นผิวของมันร้อนและสว่างขึ้นและเห็นจานรอบดาวเคราะห์เป็นไอน้ำที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน นักวิจัยจะพยายามเจาะลึกดาวเคราะห์นี้อีกครั้งในปลายปีนี้ เพื่อตรวจสอบว่ามันยังคงดูดกลืนพลังงานอยู่หรือไม่แต่อันเมนรอส อาบัตกล่าวว่า การค้นพบเพียงครั้งเดียว ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับภาพรวมมากนัก ทีมวิจัยต้องการเก็บข้อมูลมากขึ้น เพื่อประเมินว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน และนานเพียงใด และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด คุณคิดว่าดาวเคราะห์นี้มีกำเนิดอย่างไร มันเป็นดาวฤกษ์ที่เหวี่ยงออกมาหรือเป็นดาวเคราะห์ที่ก่อตัวขึ้นเดี่ยว มันเป็นคำถามที่ยังคงเป็นลักษณะที่น่าสนใจและน่าพิจารณาในวงการดาราศาสตร์ คุณคิดว่ามันจะเป็นอย่างไร มีความคิดเห็นอะไรไหม มาพูดคุยกันในกลางคนรักดาราศาสตร์เลย